สบายด
สีบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนอีกเติมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะสบายดีมื้อวันหยุดอีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็กิจวัตรประจำวันของว่าเราเนาะออกไปเลาะตลาดพี่น้องเนาะ
ผู้ถ่ายให้เบิ่งดนแล้วเด้
เลาะซื้อแนวอยู่แนวกินช่วงหลังๆนี่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพอปานใดเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีพี่น้องมื้อนี้เราสิไปแม่นหยังเด้
ไปตลาด
ซื้อแม่นหยังเด้
ซื้อเนาะสิซื้อข้าวปุ้นอีซื้ออั่นข้าวปุ้นมาตำอยากกินตำ
มื้อนี้นี่สาวนี้เพิ่นงามเลยเนาะพี่น้องนะอ่าก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันพี่น้องว่ามื้อนี้เนี่ยเราสิใช้งบไปเท่าใดเนาะในการออกตลาดอยู่ทางฝั่งไทยของแรงงานลาวเนาะที่ว่ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะมาหากระเป๋าเงินกันพี่น้องนะนี่ได้เงินมาแล้วนะพี่น้องนะ
สี่ร้อยบาทได้มาสี่ร้อย
<laughs> สี่ร้อย
งบมื้อนี้นะ
ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันพี่น้องว่างบสี่ร้อยของเรานี่สิได้เท่าใด
เดี๋ยว ส่วนที่เหลือนี่น้องเอาไว้ต่างหากเลยมื้อนี้นี่อืม
มีงบอยู่สี่ร้อยบาทพี่น้องช่วงแลงๆนะนี่ก็รถก็เอาหลายหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะก็ข้ามทางก็ค่อนข้างจะยากพอสมควรเนี่ยสถานีไปก่อนแล้ว
<laughs> เป็นไม่จะได้แบบ
ยันบ่ทันเด้อ
ช่วงหลังๆนี่เราออกไปตลาดนี่ซื้อไปเทื่อเดียวนี่กุ้มอาทิตย์ทุกเดือนเนาะ
แบบซื้อเทื่อเดียวเลยอะคุ้มเบิดอาทิตย์เลยนะว่าช่วงหลังๆนี่หันมากินซี้นหลายขึ้นก็เลยว่าประหยัดไป
แท้
คือพอสังเกตหลายๆเทื่อแล้วช่วงทำอิฐนี่กินแต่ผักเพราะว่าด้วยความที่ว่ามักมาแต่บ้านนะก็เลยเน้นไปทางผักแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ลองเบิ่งว่าซะซื้อซี้นมาทั้งเนื้อหมูทั้งเนื้อไก่
หมูไก่
แบบซื้อหลายกว่าปกตินะรู้สึกว่ามันอยู่ได้กุ้มอาทิตย์เลยพี่น้องต่างจากผัก
แต่ว่า หลังจากพักแล้วเพิ่นว่าบ่ฮอดห้าร้อยเดะ
อาแล้วงบนี่ค่อนข้างจะน้อยเลยพี่น้อง
ที่ผ่านมาก็บ่ฮอดแต่ว่าเราก็ซื้อผักหลายแล้วมันก็ประหยัดๆเนาะเรา
เออได้ไปสองรอบ
ตู้ ตู้เย็นเราเพิ่นว่าเก็บได้บ่หลายเดะเราซื้อซี้นซื้อเนื้อมาหั้นน่ะเก็บได้มันแบบมันน้อยเนาะมันยัดเข้าไปได้จั่งซี้ก็เลยว่า
แต่งบนี่พอๆกันนะ
งบบ่พอกันโอ๊ยถ้าว่าเราอั่นแต่โดนพู้นมาเราก็พากันเอาตังห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยบ่ให้เกินห้าร้อยจั่งซี้
ต่ออาทิตย์นะ
แม่น
ประหยัดหลายเลยนะ
ประหยัดหลาย
แถวนี้ก็
อยากกินเสากล้วย
บ่ว่าสิไปไสนะคือแถวใดมีคนนี่แถวนั้นนี่
อยากกินเสากล้วย
มีหม่องขายเครื่องขายหั่นขายนี่ปากหลายๆพี่น้องเอ้ย
อยากกินเสากล้วย
มาตามทางแล้วก็มาพ้อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เท่าไหร่คะ ต้องหาสองอันเลย
กินได้เลยนะ
พี่หนูซื้อแล้วฝากไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม
ได้ลูกได้ซื้อทิ้งไว้เดี๋ยวหมด
ได้
ไม่ไม่อะไรหรอกกลัวมันหมด
ใช่กลัวหมด
แล้วหนูจะไม่ได้กินลูก ซื้ออะไรฝากไว้แม่ได้เลยเดี๋ยวจะมาก็มาเอา กินให้อร่อยนะแม่นะขอบคุณนะลูกนะไปเดี๋ยวกลับมาเอาแล้วลูก
ค่ะ
อย่าลืมนะแม่ขายของนะ
<laughs> พอดีพอเฮาสิ ไปตลาดอยู่พู้นนะ อยู่ทางหน้าเขานะแต่ว่ามาตามทางแล้วก็มาเห็นหน่อไม้งาม สาวนี้เพิ่นก็เลย
แต่ว่ากินได้เลย
ห้ามใจบ่อยู่นะ นะก็เลยซื้อแล้วก็ขอฝากนำทางแม่ค้าเพิ่นไว้แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีใจดีนะ ฝากไว้หั่นแล้วก็ไปเลาะซื้อของทางหน้ากันพี่น้องแล้วก็จึงค่อยกลับมา มาเอาหน่อไม้ของเฮาที่ว่าฝากไว้กับเพิ่นหั่น ได้หน่อไม้แล้วก็ยิ้มเป้ยเป้ยแล้วพี่น้องเอ้ย
มันก็แน่นอนแล้ว
<laughs>
โอ้ยมาข้างนอก มาแต่น
คือแถวแคมทางนี่นะ เพราะว่าสิไปไสเขาจะขายขายเครื่องดีดีเนาะเต็มเลยตลอดแนวทางนะ แถวที่พวกเฮาอยู่เนี่ยนะ
ไอ้ยังกับมึงเหมือนเนาะ
ก็ เป็นความสุขดีของพวกเฮาพี่น้องที่ว่ามาเฮ็ดงานแล้วก็อยู่ใกล้กับตลาดนี่ กระเป๋าเจ็ดสีนะ ฮะ คือของเฮาอยู่ห้องโอ้โถ
นี่ค่ะ ตั้งนี่ก็ได้ร้อยสี่สิบ
ราคากระเป๋าเจ็ดสีนี่อยู่บ้านเฮาหน่วยเท่าใด
หอดแสน จะได้
สิบพัน สามพันเนาะ
อุ้ย
นี่นะทุกคนตอนนี้ก็พอเฮาก็มา ฮอดตลาดเป็นเทียบฮ้อยแล้วเนาะอยู่ทางหน้าของพวกเฮา อ่า มื้อนี้นี่อยู่ทางนอกเบิ่งนี่คนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเอ้ย แต่เข้าไปทางในนี่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ บางมื้อนี่เข้าไปทางในนี่จนบ่สร้างยางเลยก็มี
ฟ้า ฟ้า
อ่า แถวแคมทางนี่มันก็ขายเครื่องขายของหลายอันหลายแนวเนาะ
มักโม
มักไม้มักมาหยังก็มี
ห้าบาท
โอ้บักงามลำไยนะ ยี่สิบห้าบาท
คุณไม่ต้องไปตามบ่
เดี๋ยวไปหาซื้อแนวกินกันพี่น้องแล้วก็จึงคอยยัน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 หาแนวอื่นเนาะคือลุกแต่ห้องมาเนี่ยมาแบบบ่มีเป้าหมายเลยว่าจะเอามาหยังเนี่ย
เอ๊ะน้อยเนี่ยก็ต้องงอมเนาะแต่อยู่ในซาวบาท
เอาอันใด หนอได้แล้วเอาอันเลอบัดนี้มาแข้ง
เราไปแกงใส่น้อทุ่งหนึ่งบอกลองมื้อแลงนี่เราแกงน้อกิน
อืม จ้ะ
มื้ออื่นก็ได้ในแลงเนาะ
สิบบาทเนาะพี่น้องชะอมผักละพี่น้องครับอ่าอีกอันนี้สิบบาทวันนี้
อืม
สิบบาทนะ
เอานี่อีกบ่
แล้วก็เฮ็ดอีก
เอาไปเฮ็ดใส่แกงน้ออีกแบบนัวๆหลายนั่นคือสิแซ่บเนาะ
จ้ะมีครบทุกอย่างเลยพี่น้องไงตลาดเนาะนี่เป็นตลาดเอ่ออยู่
อยู่ช่วยกันเด้อ
ใกล้ๆนี่ละเนาะคนบ่ค่อยหลายเนาะมื้อนี้เนาะนะนี
สิบ่บาท
เฮ็ดมาอีกสิบบาทพี่น้องเนาะบัดนี้ก็เป็นโซนป่าพี่น้องไงโซนป่าโซนเนื้อเนาะมีทั้งเนื้อมีทั้งปลามีทั้งไก่หลายๆอย่างเอาอะไรจ๊ะ
ไปอีกบ่
ไก่หมู
หมู่แพรวอยู่พุ่นเอ้ยนี่บ่าวหลาบแล้ว
จ้ะ
จ้ะ
ไก่เนื้อพี่น้อง
อันนี้เอาบ่ คือว่าเอาตัวพี่เอาสีแดงดำดำดำตัวสี
เนื้อสีดำเนี่ยแซ่บพี่น้องไก่นะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแซ่บเจ็ดสิบห้าบาท
ตรงไหนเปล่า
ไวขนาด
มีด เดี๋ยวมีดนะ
อีกเจ็ดสิบห้าบาทนะพี่น้องนะเนื้อไก่อ่าถั่วดินถั่วลิสงพี่น้องอีกสิบบาท
สองห้าบาทซื้อสวยเด้ออย่าลืม
อีกยี่สิบห้าบาทนะพี่น้องนะตับไก่เครื่องในไก่
เอาไป
อีกยี่สิบบาทมะนาวพี่น้องโอ้ยนี่ก็งามมะนาวสิบบาทแล้วก็มีมะขัวมะน้อยนี่ผักป้อมอีก
เอาแม่นเลย ห้าบาท
ห้าบาท มีผักกาดอีกสองมัดสิบบาทแล้วก็ผักชีอีกมัดหนึ่งห้าบาทเป็นสิบห้าบาทผักหุ่งอีกสิบบาท หอมไปอีก ห้าบาท มีเนื้อหมูอีกหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง อ่า แล้วก็มีขนมจีนอีก
โอ้ยอย่าว่ากันเด้อ
สิบสองบาท กะ ตอนนี้ก็ได้เครื่องครบหมดเป็นเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะนี่ ป้าเอามาเกือบบ่แพ้มือจนแดงหมดแล้วนี่นะ
มากเลยล่ะ
นี่ มือกำมือแดงหมดนี่ นะ
มือมีเลือด
ได้บักหลายๆอันบักหลายๆแนวพี่น้องเนาะ
เบิ่งตู้เย็นก่อน
กะอันนี้นี่ กลุ่มทั้งอาทิตย์แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะงบทั้งหมดที่ว่าพวกเราใช้ไปมื้อนี้ก็ สามร้อยกับอีกหกสิบเจ็ดบาท นะอ่ะกะ น่าจะอยู่ได้ทั้งอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะส่ำนี้
คือยากันตู้เย็นยาไว้ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวนี้นี่จักสิ เอาไว้ใส่ กะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับการออกตลาดเทื่อนึงนะของพวกเราที่เป็นคนลาวที่เขามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยเนาะกะเครื่องของจำนวนที่ว่าพวกเราซื้อมานี่กะกลุ่มอาทิตย์แน่นอนเนาะอาทิตย์หนึ่งก็พวกเราก็สิใช้จ่ายกันอยู่ประมาณนี้เนาะคือจังมื้อนี้ก็ใช้จ่ายไปอยู่ประมาณสามร้อยกว่าๆเนาะเกือบๆสี่ร้อยบางอาทิตย์ก็อาจจะมีสี่ร้อยกว่าๆเนาะถ้าหากว่าซื้อหลายกว่านี้แต่สิบ่เกินห้าร้อยในการซื้อแนวอยู่แนวกินซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นรายจ่ายหลักๆของพวกเราเนาะในหนึ่งอาทิตย์ก็สิมีเรื่องของอาหารการกินนี่แหละเนาะส่วนที่เหลือก็อ่า บ่บ่ได้หลายปานนี้ละอย่างเช่นซื้อน้ำซื้อนั่นก็อาทิตย์หนึ่งก็ซื้อสองตุกตุกหนึ่งก็สิบกว่าบาทเนาะก็บ่เท่าใดหลักๆแท้ๆก็คือสิมีอ่าเป็นเรื่องของอาหารการกินนี่ที่ที่ว่าค่อนข้างจะอ่าใช้งบค่อนข้างหลายเนาะ อ่าเป็นรายจ่ายหลักๆของพวกเราในการที่ว่าอ่าข้ามมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สบายดี